วัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นวิดีโอการซ่อมนะครับ แสดงการซ่อมคลัชของตัวนี้จะเป็นรุ่น Toyota Mighty X นะครับ Toyota Mighty X ชัดเจน ครับ ลักษณะอาการก็คือ เหยียบคลัชนะครับเหยียบคลัชตัวนี้ลงไป ฟาบ ลึกเลย ครับเข้าเกียร์ไม่ได้ เราจะมาดูกันนะว่า อาการ แบบเนี้ย วิธีการ ซ่อมครับ วิธีการแก้ไขจะทำยังไง ครับ ลักษณะอาการนะครับ ลักษณะอาการก็คือเหยียบแล้วจมเข้าไปลึกอย่างเงี้ย วิธีการซ่อมมันจะเกิดสาเหตุนะครับสาเหตุเกิดมาจาก ปั๊มนะครับมันจะมีปั๊มที่อยู่ด้านบนตรงนี้ ปั๊มที่ใช้ในการเข้าเกียร์ครับจะดู ด้านล่างอยู่ด้านใน รู้ได้ไงว่า เราจะต้องทำการซ่อมตัวไหน สังเกตได้จาก นะครับ สังเกตง่ายๆเลยก็คือเวลากดลงไปเก็บ กดลงไปนะฮะ ชัดเจนครับ ปั๊มบนชัวร์ครับ ฟังเสียงฮะ รู้เลยครับนี่ครับ กดลงไปแล้ว มันไม่ยอมดันนะฮะ เพราะว่าลูกยางด้านในมันเกิดการสึกหรอการเสียหายอาจจะขาดหรืออาจจะปิ้น ก็สุดแล้วแต่นะครับเราจะมาดูกันครับว่าด้านในจะเป็นยังไง ขั้นตอนในการถอดไม่ยากครับ ใช้คีมนะครับ ดึง นะครับ ดึงเลย ตัวสปริงออกอยู่นะ ไม่ถึงเนี่ยสปริงนี่ออกก่อน สปริงออกเสร็จแล้วก็ นะครับจะมีสลักตรงนี้ฮะแล้วก็ถอดน็อต ทะลุไปฝั่งด้านนู้น ครับเราก็จะสามารถถอดออก ดึงออกไปทาง ด้านหน้าครับของตัวเครื่องด้านฝากระโปรง ฮะ เรามีคีมแล้วแต่ว่า ไม่ค่อยสะดวก เดี๋ยว ผมทำการถอดก่อนแล้วกัน ครับ ถอดแล้วฮะถอดตัวนี้ออกแล้ว สลักตัวนี้ออกแล้วก็ตัวเนี้ยเป็น คลิป เป็นล็อกแบบนี้ฮะ นี่ ถอดออกแล้วนี่ก็เลื่อนออกเลย โอ้โหเรียบร้อย ครับเรียบร้อยแล้ว ถอดออกได้แล้ว ต่อไปนะครับมาทางด้านหน้าเครื่อง ก็ให้ถอดน็อต เบอร์12นะ ชัดเจน นะครับ ใช้ประแจ ถอดออกทั้งสองตัว พอถอดเสร็จก็ เนี่ย ใช้เบอร์10ขันตัวนี้ออก นะ ลองกันเลยฮะ นะครับ เสร็จเรียบร้อย เฮ้ยน้ำมันเครื่อง น้ำมันรั่วไม่ใช่น้ำมันเครื่อง เรียบร้อย ตกไปแล้ว หลุดออกเลย ครับไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเก็บขึ้นมาได้ ต่อกันครับอุปกรณ์ที่ควรมีนะครับ ก็คือคีมฮะ คีมหุบ ถามว่าใช้อะไรใช้หุบเนี่ยฮะ เป็นล็อกตรงนี้ เป็นล็อก ครับหุบ เพราะว่าเป็นล็อกตัวนี้ จะอยู่ติดกับ นะครับ อยู่ตรงนี้ ตรงนี้ ใช่ล็อกครับแต่ว่าเนื่องจากอาการเมื่อกี้ มันสึกหรอมาก แกะออกแล้วมันหลุดออกเลย แล้วก็คงต้องเปลี่ยนตัวนี้ใหม่เนี่ย ตัวที่ส่วนนี้ตรงที่มันมีปัญหาคือตัวนี้ฮะ ตรงนี้ ลูกยาง ครับ ต้องเปลี่ยนแล้ว ครับเปลี่ยนแล้วก็ซื้อมาเตรียมไว้แล้ว ไม่ถึง100ครับ ทำเองได้น้ำมันนี่ก็เหมือนกันครับ ก็คือซื้อแค่2ตัวนี้มา ตัวนี้ซื้อเราก็ซื้อเพิ่ม ตัวนี้ผมไม่มี ผมซื้ออุปกรณ์นี้มาด้วย คือทั้งชุดนี้ก็หมดประมาณ300ถามว่าคุ้มไหมก็มันเสียบ่อย เราทำเองคุ้มกว่า เดี๋ยวมาล้างกัน ล้างครับ ตอนล้างก็ตรวจดู มีตรงไหนเสียหายบ้างหรือเปล่า ต่อไปแกะนะครับ ใช้ไขควงเงี้ยออก นะครับชัดเจน ขาดแล้ว <laughs> ผมลืมบอกไปวิธีการ ก่อนจะถอดก็สังเกตนะครับ จะหันลักษณะนี้ เวลาเราใส่เราก็ ต้องใส่ให้เป็นแนวด้วยกัน ใส่ด้านท้ายจะไม่ยากครับ แต่ใส่ด้านหน้า ก็ต้อง ใช้แรงเยอะหน่อย เดี๋ยวผมขอใส่ก่อนแล้วกัน ครับลักษณะการใส่ ระวังนะครับ เดี๋ยวมันจะขาดเอา ใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับลักษณะ ใส่เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เราก็ใส่เข้าไปในกระบอก แน่นนิดนึง เรียบร้อย คราวนี้ก็ใช้ครีม หุบ เสร็จแล้ว ทดสอบกัน โอเคเดี๋ยวไปใส่กันครับ เรียบร้อยครับใส่เข้าไปแล้ว คราวนี้ก็ใส่ตัวนี้ ขันพอรวมๆ แล้วก็เติม น้ำมัน ลืมบอกไปนะครับน้ำมันนี่เป็นน้ำมัน ไฮดรอลิก น้ำมันเบรกคลัตช์แล้วก็คลัตช์ใช้เบรกใช้คลัตช์ก็ได้นะครับ เติมไปเลย ตามที่ร้านขายอะไรเขาแนะนำ เดี๋ยวเราไปลองย้ำเบรกกัน ส่วนด้านในนะครับ ก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมฮะ เมื่อกี้ใส่ตรง นะโผล่เข้ามา แล้วก็ใส่ คลิปล็อก ใส่ตัวล็อก แล้วก็ใส่สปริงใส่คลิปล็อก แล้วผมก็ทำกัน แป๊บนึง เสร็จแล้วนะครับ นะฮะการประกอบฝาหน้าเรียบร้อย ผมจะบอกวิธี ย้ำคานะครับ เราย้ำเข้าไปจนสุด ย้ำเข้าไปจนเบรกตึง พอตึงเสร็จแล้วก็เหยียบสุด พอสุดแล้วก็ ทำการ ไล่ลมตรงนี้ดูประแจเบอร์10เหยียบเข้าสุด สุดปุ๊บ หมุน น้ำมันออก เหยียบสุด หมุนน้ำมันออก ล็อกไว้เหยียบสุดหมุนน้ำมันออกล็อกไว้ ทำจนกว่าตึงจนกว่าจะตึงฮะ ไม่ยากครับเสร็จแล้วก็เติมน้ำมันให้เต็มเหมือนเดิม